นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดการประชุม สรุปผลการศึกษาโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร ทางหลวงแนวใหม่เชื่อมโยงทางหลวงหมายเลข 2 ทางหลวงหมายเลข 222 อุดรธานีบึงกาฬโดยมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมและประชาชนในพื้นที่ร่วมในการประชุม โดยกรมทางหลวงมีแนวคิดในการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงอุดรธานีถึงบึงกาฬ โดยมีการว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาให้ดำเนินงานโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจรจากอุดรไปบึงกาฬเพื่อช่วยลดปริมาณการจราจรที่ผ่านบริเวณตัวเมืองหนองคายรถที่ไม่ต้องการเข้าตัวเมืองให้เลี่ยงมาใช้เส้นทางนี้ก็จะมีทั้งการประหยัดเวลาและก็ค่าใช้จ่ายรองรับการขยายตัวและเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตซึ่งที่ผ่านมาได้มีการจัดประชุมละ 4 ครั้งทางนี้กรมทางหลวงและบริษัทกลุ่มที่ปรึกษาได้นำข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะและข้อห่วงข้อกังวลต่างๆจากการประชุมมาพิจารณากำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นและนำมาเสนอให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการประชุมครั้งนี้ด้วยครับ
ประชุมกลุ่มย่อยระดับพื้นที่ครั้งที่ 1 กลุ่มย่อยระดับพื้นที่ครั้งที่ 2 บริษัทที่ปรึกษาได้นำข้อเสนอแนะและข้อกังวล จาก
ปกครองส่วนท้องถิ่น